นะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเอาตัวเด็กไปลงดันนะครับ แบบเด็กแบบมากๆเลยนะครับ มาดูสมุด ATK 1000 นะครับ <laughs> แฟร์ 9% นะครับ เป็นวาคิลี่นะครับ รูนไม่ครบนะ รูน 6 เองนะครับ 6/7 เองอะ่ะ ไม่ครบ 77 นะ โอ้โห เย็ดเข้มาดูกันว่าจะไหวไหมนะครับ แต่ดีหน่อยนะ ตัวนี้มันบวก 15 4 ชิ้น บวก 12 1 ชิ้น แล้วก็แตก นี่บวกไม่ติดเลยนะครับ จนเงินหมดเลยนะ พอร์ตเลยอะ่ะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะ ผมขายสักเท่าไหร่อ่ะ 799 แล้วกันนะ มาลองลงดันดูนะครับ ว่ามันจะไหวไหม เอาดันแบบ ดันทั่วไปแล้วกันนะครับ ผมจะลงเป็นดันนี้นะ เพราะว่า rune Moonlight นะครับ นะ ตกมานี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ 10,000 M นะ ผมไม่ลงดันในเนี้ยทุกอาทิตย์อ่ะผมถึงตัวเทพตัวอะไรผมก็ไม่ลงนะครับ ผมก็จะลงแค่ Moonlight นี้เท่านั้นนะครับลุ้นนะลุ้นการ์ดบอสนะครับ มันมีคนตกนะ โคตรดวงดีนะครับ แต่ผมนี่เปิดก็ยังไม่ได้ อย่าหวังเลยว่ามันจะตกนะครับ เปิดเจอมินิประมาณ ผมเปิดประมาณ 150 ใบอะตั้งแต่เล่นมานะ เจอมินิไปแล้ว 140 ใบ <laughs> นอกนั้นนี่ไอ MVP นี่น่าจะประมาณ 10 ใบนะครับเย็ดเข้โคตรฮานะผมบอกเลย มาดูไหวไหมเนี่ย หุยได้อยู่นะครับ เฮ้ย damage 3M เลยนะครับเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไป <laughs> ได้ damage 3M อ่ะเย็ดเข้ผมจะเปิดเต็มระบบแล้วทีนี้ มาลุยโหแรงจัด 8M ได้อยู่นะครับ 8M เนี่ย Moonlight ตกโชว์หน่อย Moonlight <laughs> ว่าไม่น่าได้แหละ <laughs> มันจะขึ้นแบบหน้าจอเลยนะครับ ปึ้งเลยนะ ไม่ได้นะ อย่า ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทางได้หรอก ก็ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับ แหละไปลงดันในนี้อีก ลองดูนะครับ100 ชั้นนี่แฮะ ลงไปแล้วนะครับ100 ชั้นนี่จบไปแล้ว100 ชั้นนี่จบนะครับ จบไปแล้ว จบเองเลยนะครับ100 ชั้น อันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะจ้าง อ๋อ อันนี้ลงไปแล้วว่ะ เดี๋ยวผมลองลงอีกรอบดู จะไหวไหม100 ชั้นสบายนะครับตัวนี้ ราคาหลักร้อยนะครับ เย็ดเข้ ไปเติม เอาเงินไปเติม800นี่ไม่ได้เท่านี้นะ ไม่ได้เลย ผมบอกเลย ยาก โอ้โหมันจะไหวไหมเนี่ย อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ โอ้โหเจอตัวแข็งอีก ผมไม่อยากกดไอ้นี่นะ ผมไม่อยากกดไอ้ skill ใหญ่ๆวงๆเป็นวงเนี่ย อ่ะต้องกดแล้วนะครับตัวนี้ โอ้ 16M เลยว่ะยี่ขี้ โอ้แรงแรงจัดว่ะ แรงมากๆครับ โคตรแรงเลยว่ะ ตัวไก่ๆบางตัวก็ไม่ผ่านนะครับดันเนี่ย อันนี้สบายเลยว่ะ เฮ้ยมัน <laughs> status ที่อัพก็ลงเป็น strength นะครับ วิวเต็มนะครับ job เต็มเวลเต็ม170 strength แล้วก็ INT นะที่เหลือผมเป็นลงเป็น DEX นะหรือจะลง VIT ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ การ์ดไม่มีนะครับอันนี้เป็นการ์ดกองแกงเลยไม่มีการ์ดอะไรเลยนะครับเป็นการ์ดกากา นะ ไม่เกี่ยวกับไอ้นี้เลยนะครับ การ์ดโคตรกากอะ skill ผมเซตแบบนี้นะครับอันนี้เป็น ถ้าเมื่อ เราต้องมาไว้ตรง auto นะครับเผื่อแบบเราโดน damage อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะป้องกันให้เรานะครับ skill นี้เปลี่ยนธาตุนะครับเป็นธาตุ holy นะ ถ้าเราติ๊กตรงนี้เพื่อนเราก็จะเปลี่ยนธาตุไปด้วยนะครับ skill นี้ buff นะครับเราจะได้ Move Speed เพิ่มขึ้น 30% นะครับ ดีมาก buff นี้นะ buff ที่ดีที่สุดก็เป็น buff นี้นะครับมันจะเพิ่ม damage มันจะดูดเลือด แล้วก็เพิ่ม damage นะครับมันจะเพิ่ม damage ด้วยแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ปล่อยขนนกออกไปนะครับ มันจะคิด ATK แล้วก็ MATK นะครับมันจะไม่เหมือนไนคีนะไนคีนี่มันจะ MATK เยอะยิ่งแรงนะครับแต่อันนี้ ATK เยอะยิ่งแรงนะครับนะแต่ MATK มีผลอยู่แต่มัน จะไม่แรงเท่ากับ ATK นะครับ ไปเน้น ATK นะครับ ที่เหลือก็ลงเป็น MATK ดีกว่า ผมคิดไว้แบบนั้นนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับ skill นี้ผมบอกเลยว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ มันจะเป็น skill วงกว้างนะครับ แล้วก็โจมตี damage แรงมากๆนะครับ แล้วก็มันจะมีบางครั้งมันจะตัดหักอาวุธนะครับ หรือปลดอาวุธของไอ้ศัตรูนะครับ skill นี้นะปลดอาวุธบอสพวกเนี้ย ยืนแบบเออแดก <laughs> ยืนแบบงงๆนะ ดีดีจัดนะครับ แล้ววาคิลี่มันเป็นอาชีพที่ถึกมากนะครับ ถึกมากๆ โคตรถึกนะ ยืนเดี่ยวได้สบายนะครับ หาอีกหน่อยนะครับ ผมขาด rune เดียวนะครับ ผมขาดเป็น rune ตัวไหนอะเนี่ยผมขาด rune นี้ rune เดียวนะครับ นอกนั้นครบหมดแล้วเห็นไหมครบหมดแล้ว ขาดแค่ rune เดียวนะครับ ใครอยากไปสานต่อก็ไปดูในเพจได้นะครับ หรือใครอยากสมัครเล่นนะครับ ตัวนี้ เพื่อนๆต้องสมัครตรงที่ Paladin นะครับ นี่อาชีพนี้ Paladin นะครับ อยู่ข้างๆไนคีนี่นะครับ เล่น Paladin จนถึงคลาส4นะครับนะปกติ แต่ถ้าเพื่อนๆมีใบ sweep อาชีพอยู่แล้ว ก็เล่นถึงคลาส3ก็ sweep ได้นะครับ หรือใครไม่มีเล่นใหม่นะครับ ก็ต้องเล่นจนถึงคลาส4แล้วก็เวล160นะครับนะย้ำนะครับคลาส4เวล160ถึงจะลงดันได้ใบ sweep อาชีพนะครับ ผมรับลงนะครับ รอบละ 50 ใครสนใจก็ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปทักไปในเพจได้นะครับ หรือใครมี ID ไม่ได้เล่น ก็ทักไปในเพจได้นะครับ รับดึง M M ละ 15 สตางค์นะครับ โคตรโหดนะครับตอนนี้นะ ใครสนใจอยากดึงของรับดึงทุกเซิร์ฟด้วยนะครับนะ M ละ 15 สตางค์นะครับ หรือ 0.15 นั่นเองนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ